สวัสดีครับ ผมทนายชัยกวีพันธ์ WCA Candidate Delegate ประจำประเทศไทย วันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านให้รู้กับขั้นตอนการแข่งขันของ WCA ว่าควรทำอย่างไร อะไรบ้างที่คุณควรทำและไม่ควรทำ ไปดูกันเลยครับ ในการแข่งขันบางรายการนั้นจะมีผู้แข่งขันเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นเราจึงแบ่งผู้เข้าแข่งขันออกเป็นกลุ่ม เพื่อที่ไม่ให้เวทีนั้นแออัดเกินไป นั้นสิ่งที่คุณมาถึงแล้ว คุณควรทำเป็นอย่างแรกคือ ดูว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน ซึ่งมักจะแปะไว้ที่บอร์ดการแข่งขัน เมื่อถึงเวลาแข่งขันแล้ว เราจะเรียกผู้แข่งขันเป็นกลุ่ม เมื่อคุณได้ยินกลุ่มของคุณแล้ว ให้คุณนำรูบิกของคุณมาส่งที่โต๊ะกรรมการ โดยดูที่ใบคะแนนว่าเป็นชื่อของคุณหรือเปล่า จากนั้นวางรูบิกลงไป แล้วเดินไปรอที่ waiting area หลังจากที่คุณส่งรูบิกของคุณแล้วไปรอที่ waiting area แล้ว กรรมการจะนำรูบิกของคุณไป scramble เมื่อ scramble เสร็จจะมีกรรมการไปเรียกคุณที่ waiting area คุณปิงครับ เมื่อโดนเรียกจาก waiting area ให้คุณมานั่งที่หน้าเวที เพื่อรอแข่งขัน กรรมการจะวางรูบิกของคุณพร้อมกับที่ปิดไว้ เมื่อคุณมานั่งที่หน้าเวทีแล้ว กรรมการจะถามคุณว่าพร้อมหรือยัง
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สิบห้าวิครับ
คุณมีเวลาในการสำรวจลูก สิบห้า วินาที เมื่อถึงเวลา แปด วินาที กรรมการจะพูดว่า
แปดวิครับ
เมื่อถึง สิบสอง วินาที กรรมการจะพูดว่า
สิบสองวิครับ
คุณต้องเริ่มแก้โจทย์ภายใน สิบห้า วินาที ไม่ฉะนั้นคุณจะโดนบทลงโทษ เมื่อคุณสำรวจลูกเสร็จแล้ว ให้วางรูบิกไว้ข้างหน้า timer จากนั้นให้ใช้บริเวณทางเป็นนิ้ว วางลงบนเซ็นเซอร์ของ timer รอจนสัญญาณไฟสีเขียวขึ้น จากนั้นก็เริ่มการแก้โจทย์ได้เลย วิธีการวางมือเริ่มต้นที่ผิดได้แก่ ไม่ใช้บริเวณนิ้ววางบนเซ็นเซอร์ของ timer ไม่คว่ำมือหรือวางสันมือไว้บนเซ็นเซอร์ของ timer สัมผัสลูกระหว่างที่รอเซ็นเซอร์ของ timer ทำงาน หรือวางลูกไว้บน timer หากคุณทำพฤติกรรมเหล่านี้ คุณจะโดนบทลงโทษ เมื่อคุณเริ่มแก้โจทย์และแก้โจทย์สำเร็จแล้ว ให้คุณวางลูกรูบิกและวางมือลงบนเซ็นเซอร์ของ timer เพื่อหยุดเวลา หลังจากคุณหยุดเวลาแล้ว กรรมการจะตรวจสอบความถูกต้องของลูก เมื่อกรรมการตรวจสอบเสร็จแล้ว พบว่าลูกนั้นแก้ไขสมบูรณ์แบบ กรรมการจะลงบันทึกเวลาตามที่เห็นใน timer และกรรมการจะลงชื่อ จากนั้นให้คุณลงชื่อ ห้ามคุณลงชื่อก่อนกรรมการเด็ดขาด หากกรรมการตรวจสอบแล้วพบว่าการแก้โจทย์นั้นไม่สำเร็จ กรรมการจะบอกบทลงโทษของคุณ กรณีที่แถวบิด หนึ่งแถว คุณจะโดนบวกเพิ่มเวลา สอง วินาที อย่างในกรณีนี้พบว่าต้องใช้การบิดถึง สอง move ถึงจะแก้โจทย์สำเร็จ กรรมการจะให้ ดี เอ็น เอฟ กับคุณ กรณีนี้เป็นการบิดแถวกลาง ถือว่าต้องการการบิดเพิ่มอีก สอง move กรรมการจะให้ ดี เอ็น เอฟ กับคุณ หากกรรมการไม่มั่นใจว่า ผลดังกล่าวจะโดนลงโทษหรือไม่ กรรมการจะยกมือเรียก ดับเบิลยู ซี Delegate มาตัดสิน
Delegate ครับ เชิญทางนี้ครับ
นี่บวกครับ
ไม่บอกนะ
โอเคครับ หลังจากที่คุณแก้โจทย์สำเร็จแล้วหนึ่งรอบ หากคุณยังต้องแก้โจทย์ต่อ กรรมการจะหยิบลูกของคุณกลับไปที่รถแคมเบลแล้วให้คุณเดินกลับไปยังที่ waiting area การแข่งขันก็จะดำเนินอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณแก้โจทย์ครบตามประเภทการแข่งขันนั้น หากคุณแก้โจทย์ครบแล้ว ไม่ต้องส่งลูกคืนกรรมการ ให้คุณนำลูกของคุณกลับบ้านไปได้เลย